ทีนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับประจำวันที่ 24 มกราคมปี 2569 นะครับท่านผู้ชมครับช่องเชฟปรุงข่าวก็ยังคงมีข่าวคราวมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างเช่นเคยล่าสุดเดินออกจากฐานมาประจันหน้ากันแล้วการปะทะรอบ 3 คงรอไม่นานเขมรอึ้งกันทั้งประเทศทูตสหรัฐอเมริกาตอบแบบนี้เข้าทางไทยเขมรใช้ปราสาทพระวิหารเป็นฐานยิงคือเรื่องปกติเนรคุณของจริงเขมรไม่ช่วยด้านมนุษยธรรมสถานทูตจีนในเขมรทนไม่ไหวซัดรัฐบาลเขมรปล่อยให้ประชาชนจีนนอนข้างถนนจับตาสีจิ้นผิงเขมรให้สหรัฐใช้ท่าเรือเรียมรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ EP นี้ด้วยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้ครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปตอนนี้สงครามข่าวสารกำลังเดือดนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้คำพูดของทูตสหรัฐอเมริกาครับทำสื่อเขมรเดือดหลังจากที่ล่าสุดนี้นะครับไทยของเราได้เชิญผู้ช่วยทูตทหารนะครับทั้ง 23 ชาติลงพื้นที่ผาหมออีแดงและทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานี่ต้องบอกว่ายกทีมมาเห็นหลักฐานชัดเลยครับว่าเขมรใช้ปราสาทพระวิหารเป็นฐานบังเกอร์และก็เป็นฐานยิงใส่ทหารไทยของเรานะครับซึ่งผมต้องเท้าความเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวหลายคนจะสับสนนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวปั่นเยอะไปด่าทูตสหรัฐอยู่ในตอนนี้ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับประเด็นนี้นะครับในเรื่องที่สหรัฐอเมริกาออกมาพูดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เขมรจะวางกำลังบนปราสาทพระวิหารซึ่งการที่ท่านทูตแมทธิวพีสตันออกมาพูดแบบนี้ส่งผลดีกับไทยของเรามากๆนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทางเขมรมันกำลังฟ้องไปยังยูเนสโกมันบอกว่าไทยของเราเนี่ยไปโจมตีใส่ตัวปราสาทและมันยังบอกอีกว่าบนปราสาทพระวิหารนั้นไม่มีบังเกอร์ไม่มีกระสอบทรายนะครับในการทำรายงานถึง500หน้าส่งไปให้ยูเนสโกตรวจสอบสภาพนะครับความเสียหายของตัวปราสาทท่านผู้ชมครับการที่พันเอกแมทธิวพีสตันผู้ช่วยทูตทหารของอเมริกาที่ประจำในประเทศไทยนะครับท่านได้กล่าวแบบเต็มๆว่าเป็นเรื่องธรรมดาในการรบที่ต่างฝ่ายต่างจะต้องมีจุดยุทธศาสตร์เป็นของตัวเองในกรณีของกัมพูชาใช้ปราสาทพระวิหารเป็นที่ตั้งปฏิบัติการทางทหารนั้นเพื่อยิงอาวุธโจมตีไทยถือว่าเป็นเรื่องปกติหลังจากที่ท่านทูตทหารสหรัฐอเมริกาออกมาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับสื่อเขมรดิ้นตายเลยเพราะการที่ทูตสหรัฐอเมริกาออกมาพูดแบบนี้นั่นก็เท่ากับว่ายอมรับแล้วนะครับว่าเขมรมีฐานทหารเนี่ยอยู่บนปราสาทจริง 2 ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขมรเองจะใช้เป็นฐานปฏิบัติการเรื่องนี้ส่งผลต่อเอกสารที่เขมรนะครับทำไป500หน้าสำหรับการยื่นฟ้องไทยอย่างแน่นอนเพราะรายละเอียดสวนทางกันกับที่เขมรกล่าวหาไทยไปยังยูเนสโกท่านผู้ชมครับทีนี้นะฮะยูเนสโกจะสับใครเลยทีนี้สับเขมรสินะครับเพราะว่าไปโกหกยูเนสโกนะครับโทษร้ายแรงคือการถอนมรดกโลกออกจากปราสาทพระวิหารนะครับนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำไมสื่อของเขมรถึงดิ้นพล่านกันอยู่ในตอนนี้กับบทคำพูดของ ทูตทหารของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับมันมีผลกับยูเนสโกโดยตรง ถือว่าสหรัฐอเมริกาเปิดทางให้แล้วนะครับนี่นะฮะหนที่3ท่านผู้ชมครับรอบต่อไปเอาไข่ไปฝากที่ปราสาทพระวิหารได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับพังไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้ ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่พันเอกแม็กทริวพีสตันนะครับออกมาพูดแบบนี้นะครับบอกเองนะ ต่อไปนี่ก็ถล่มให้ยับเลย ตั้งแต่หยุดยิงมาเนี่ยแรกๆก็หงออยู่หลังๆมานี่ห้าวอีกแล้วสำหรับเขมรท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับการปะทะกันระลอก3เนี่ยคงอีกไม่นานใครยังจำกันได้ครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานี่ออกมาพูดว่านะครับหลังจากที่หยุดยิงเนี่ยให้อยู่พื้นที่ใครพื้นที่มันท่านผู้ชมครับและให้ปฏิบัติตามกฎการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะฮะซึ่งเราเองเนี่ยทำตามกฎอย่างแน่นอน แต่หลังๆมาเนี่ยเขมรเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้อยู่ในฐานแล้วออกมาป่วนตามจุดต่างๆท่านผู้ชมครับล่าสุดเมื่อวันที่ 23 มกราคมปี 2569 ท่านผู้ชมครับคือเมื่อวานนี้ทหารเขมรป่วนทหารไทยนะครับที่แนวหน้าเป็นคลิปจากทางฝั่งของเขมรนะครับเพจ Army Military Force นะครับได้เอามาลง ซึ่งก็เห็นพฤติกรรมของทหารเขมรอย่างชัดเจนท่านผู้ชมครับว่ากำลังป่วนอยู่จริงๆนะครับคือมันได้บันทึกคลิปตามภาพนี้ท่านผู้ชมครับและมันก็ได้แคปชั่นบอกว่า เราเป็นประเทศเพื่อนบ้าน การต่อรองโดยไม่มีอาวุธเรามาเจรจาอย่างสงบสันตินะครับ เนี่ยมันก็ยอมรับเลยนะว่ามันเป็นคนเข้ามาเองนะครับในการเจรจาในครั้งนี้ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรในการพูดคุยกันในครั้งนี้แต่นะครับมีทหารเขมรและก็ทหารไทยของเรารวมถึงทหารพรานเนี่ยนะครับยืนประจันหน้ากันอยู่แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับอย่างนี้เองเนี่ยเรียกว่ายั่วยุได้หรือยังนะครับคลิปต่อมานะครับสดๆหมาดๆวันนี้ท่านผู้ชมครับวันที่24 มกราคมปี 2569 ครับทหารพรานไทยครับกับทหารกัมพูชาปะทะคารมเดือดกันเลยนะฮะในป่าท่านผู้ชมครับเอาตามภาพนี้เลยนะครับโดยทหารไทยเนี่ยนะครับพยายามที่จะสกัดกั้นทหารกัมพูชาที่จะพยายามลุกล้ำนะครับเข้ามาในดินแดนไทยจับใจความได้ว่านะครับเฮ้ยมาทำอะไรกันนะครับพื้นที่นี้ห้ามเข้าเด็ดขาดนะฮะก็เป็นการไล่ทหารเขมรออกไปสำหรับทหารพรานไทยของเราท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมมันเริ่มป่วนตามแนวชายแดนแล้วนะครับท่านผู้ชมและล่าสุดนี้นะครับชัดๆเลยก็คือคลิปที่มีรถแบ็คโฮไปขุดนะครับตรงถนนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้เองก็เจอทหารไทยเราปั่นหัวก็ให้นะฮะท่านผู้ชมครับ ไปดูคลิปนี้กัน
โบ โจ มา ทะลุทะลุไปของโจ โน
ปั่นหัวเจอมุกออกเสียงให้ถูกเข้าไปนี่ก็ต้องบอกว่า แสบจริงๆทหารไทยของเราท่านผู้ชมครับหลังจากที่นะครับมีการพูดคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้ถ่ายภาพแคปชั่นเป็นหลักฐานเอาไว้นี่นะฮะเอาไปส่งนายก็บอกแล้วว่ากฎการหยุดยิงเนี่ยใช้กับเขมรไม่ได้ท่านผู้ชมครับมันอยากรู้อยากเห็นทุกอย่างเริ่มห้าวแล้วนะฮะสำหรับเขมรในตอนนี้ท่านผู้ชมครับ การปะทะกันแล้วรอบที่3นี่อาจจะมาเร็วๆนี้แหละในความรู้สึกผมนะขวัญกำลังใจเริ่มมายังไงก็ไม่รู้สำหรับเขมรนะครับหลังจากที่ ฮุนเซนโผล่หัวออกมาท่านผู้ชมครับสถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าการปรากฏตัวของฮุนเซนส่งผลกับเขมรมากๆนะครับหลังจากที่หายไปเดือนกว่านะครับแบบไม่มีปลีมีคุยแบบนี้นะครับการกลับมาของเสด็จพ่อของเขมรก็ทำให้บรรยากาศตามแนวชายแดนกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับหลังจากที่หายไปเดือนกว่าๆแบบนี้สิ่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปก็คือนะครับจีนเริ่มที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขมรแล้วนะครับถ้าดูจากหลายๆปัจจัยเพราะว่าจีนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากในแง่ของชื่อเสียงที่พวกจีนเทาเนี่ยมาทำไว้เสียหายเป็นจำนวนมากในแง่ของเศรษฐกิจนะครับเม็ดเงินลงทุนที่มันลงทุนในเขมรเจ๊งยับนะครับจะต้องถอนทุนไปหลายบริษัทเลยนะครับโครงการใหญ่ๆก็คือนะครับขุดคลองเตโชและอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มาลงทุนในเขมรหลายจังหวัดท่านผู้ชมครับมีแต่จีนทั้งนั้นแล้วก็ได้มีการทิ้งร้างไปแล้วนะครับอย่างที่เราเห็นตามภาพว่าโหแถวสีฮารุวิวเนี่ยนะครับเหมือนเมืองร้างเลยทีเดียวเป็นผลพวงที่ฮุนเซนนะครับกวาดผลประโยชน์เข้าตัวเองหักหลังจีนนะครับไปสนับสนุนสแกมเมอร์เห็นว่ารายได้ตรงนี้ดีก็ขยายตัวเลยครับเราเห็นได้ว่าหลังจากที่หลิวจงอี้ลงไปปราบปรามเนี่ยนะครับเหล่าแหล่งสแกมเมอร์มีคนจีนนะครับมากกว่า 500,000 คนที่อาศัยอยู่ในฐานสแกมเมอร์เพื่อที่จะหลอกคนจีนกันเองนะครับมันไม่แปลกเลยนะครับที่จีนเองจะโกรธฮุนเซนมากล่าสุดเนี่ยท่านทูตนะครับที่ประจำอยู่ในเขมรถึงกับประกาศกร้าวในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ยอาจจะสั่นคลอนนะครับเพราะรัฐบาลเขมรไม่สนับสนุนและก็ไม่ช่วยครับประชาชนจีนเลยไม่มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือไม่มีการช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นปล่อยให้นอนข้างถนนแบบนี้นะครับหลังจากที่จีนเองก็ต่างช่วยเหลือในเรื่องของด้านมนุษยธรรมมาโดยตลอดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องมนุษยธรรมนี่จีนช่วยผู้อพยพเขมรเนี่ยอยู่ที่บ้านหนองจานนี่ชัดเจนแต่พอจีนโดนเองบ้างนะครับเขมรไม่ช่วยเลยนะผู้ชมครับปล่อยให้นอนข้างถนนกันแบบนี้ท่านทูตจีนที่ประจำอยู่ในเขมรเองก็รับไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าข้างในนี่ไม่ให้เปิดเข้านะครับให้นอนอยู่หน้ากงสุลจีนแบบนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยตามภาพนี้เลยนะประชาชนจีนเหล่านี้ที่ถูกหลอกมาท่านผู้ชมครับก็อยากจะกลับบ้านนะครับเรียกร้องให้กงสุลจีนช่วยนำเครื่องบินเนี่ยพารับกลับบ้านหน่อยนะครับอยู่เขมรไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่ามีแต่อาชญากรรมและที่สำคัญเองไม่ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเลยท่านผู้ชมว่าจีนจะมองเขมรยังไงแล้วล่าสุดนี้การที่ฮุนเซนโผล่หัวออกมาท่านผู้ชมครับและก็มาพร้อมกับเรือลำยักษ์ของสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีรายงานว่าเรือโจมตีชายฝั่งเคลื่อนที่เร็ว USS Cincinnati ได้มาจอดที่ท่าเรือเรียมจังหวัดศรีหนุท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ปกตินะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าการปฏิบัติการเยือนทั้งไทยแล้วก็เขมรในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐจะอ้างแบบนั้นนะ นะครับเขาก็เยือนเราด้วยนะไม่ใช่ว่าเยือนแต่เขมรนะครับ เพราะว่าแทนที่จะวิ่งมาจอดนะครับที่ประเทศไทยเลยเนี่ยนะครับเพื่อลดความตึงเครียด แต่กลับกลายเป็นว่าสหรัฐเองก็ไปแหย่จีนเอาซะงั้นนะครับในการไปจอดที่ท่าเรือเรียม เพราะว่าท่าเรือตรงนั้นจีนสร้างท่านผู้ชมครับ ซึ่งกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับจะมีการจัดโปรแกรมฝึกอบรมร่วมกันกับไทยของเรานะครับรวมถึงการทำกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ด้วยนะครับระหว่างประเทศ คือสหรัฐก็อ้างได้ทุกอย่างเลยตอนนี้นะครับเขาใหญ่จริงนะฮะแต่ก็เชื่อว่าจีนก็ไม่ได้พออกพอใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยออกมาจั่วสหรัฐหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรีนแลนด์นะครับที่ทรัมป์เองก็อ้างแต่จีนกับรัสเซียนะครับในเรื่องการหาข้ออ้างที่จะยึดประเทศอื่นเขานะฮะท่านผู้ชมเขาก็มองแบบนั้นนะครับต้องจับตาเรื่องนี้จีนจะว่าอย่างไรพ่อใหญ่สีนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่ทรัมป์สั่งให้เอาเรือนะครับมาจอดที่ ท่าเรือเรียมแล้วนะครับหยามจีนเอามากๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ EP นี้ขอบคุณท่านที่รับชมกันจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ EP นี้ด้วยนะครับที่สำคัญถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้เลยครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร เวลาที่ผมอัพคลิปลงไปครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ